อ่ะ
กำลังกระพริบตาเอาไอ้นั่นทำไมนอนมา
เออ อันนั้นมันแกล้งเปล่าวะ
พี่เจ๋งยังนึกชื่อนักมวยไม่ออกเลยอ่ะนักมวยนอนแล้วอ่ะ
เออ
เออเจ๋งเลยวะ
อะไรวะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
รอพี่เจ๋งคนเดียวตอนเนี้ย
อ่ะ
พร้อมยัง
อ่ะพี่เจ๋งอะพร้อมยัง เริ่ม
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะ
อ่าโอเค
สวัสดีครับยามีน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ชัยชนะในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงเป็นไปตามที่เราวางแผนหรือตั้งเป้าไว้ไหม
ก็ตั้งเป้าตั้งเป้าไว้ครับตั้งเป้าไว้ว่า
ไว้หรือเปล่าครับ
อยากจะเอาชนะน็อกอยากจะได้โบนัส
อ๋อก็คือพูดถึงคือตั้งเป้าไว้ก็คืออยากจะได้โบนัสอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
มาแต่สองยกแรกดูเหมือนเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ อึดอัดเลย
ก็ตื่นเต้นครับพี่ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ครับ
เหรอ
หยุดหยุดไปนานแล้วก็ ไฟที่แล้วเรามาต่อยต่อยที่อ่า ที่เนี่ยแต่ว่าชาวของแฟร์เทคครับแต่ว่าคือมันไม่เหมือนกันอันนั้น
แฟร์
ก็ค่อนข้างไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่แต่อันนี้คือแสงสีเสียงทุกอย่างครับบรรยากาศ ตื่นเต้นจน ลืมไปหมดเลยที่ซ้อมมาลืมไปหมดเลยครับ สองยกลืมไปหมดเลยแล้วยกยกสามได้ลูกพี่มา มาเตือนสติว่า ซ้อมมาซ้อมยังไงเขาสอนมายังไงศอกเสือกหายไปไหนหมดไม่มีเลย ก็ถึงมานึกนึกได้ ครับสองยกยังยังตื่นเต้นไม่หายเลย
บรรยากาศในวันลุมพินีมันกดดันคุณขนาดนี้เหรอ
ก็ ส่วนหนึ่งก็หยุดนานด้วยพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อยนานแล้วก็พอกลับมาเราไม่เคยมาเจอแบบนี้ด้วยไม่เคยมาเจอนมเล็กด้วย ครับพอกลับมาอย่างนี้ตื่นเต้นมากกดดันครับ
ครั้งแรกที่เราต่อยนวมเล็ก
ครั้งแรกครับ
แต่ผมรู้สึกตั้งข้อสังเกตนะยกแรกเหมือนกับว่าเราโดนลำตัวเราโดนนักมวยจีน
โดนโดน โดนครับ
จุกเลย
จุกครับพี่ยอมยอมรับเลยครับโดนต่อยลิ้นปี่ทีแรกจุก
จุกเลย จุกเออ
จุกครับหายใจไม่ออกเลย
แก้สถานการณ์ไง
ก็ล็อกไว้ก่อนแล้วก็พยายาม ให้มันฟื้นนิดหนึ่งให้มันฟื้นก่อนเพราะตอนแรกหายใจไม่ออกเลยครับ
แล้วเป็นไง เฮ้ยถึงหายใจไม่ออกเลย
ใช่พี่หายใจไม่ออกเลยแต่ก็มันก็ต้องฝืนไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าถ้าคนที่แบบถ้าคนที่เคยโดนอาจจะรู้ว่าพอโดนลิ้นปี่ปุ๊บมันหายใจเข้าก็ไม่ได้หายใจออกก็ไม่ได้มัน มันแน่นนะครับ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นไฟแรกที่เรา
ครับ
comeback มาแล้วเราโดนอย่างเงี้ย
น่าจะเรียบร้อยครับพี่
อย่างนั้นเลย
น่าจะเรียบร้อยครับถ้าถ้าเกิดเป็นไฟล์แรกเพิ่งกลับมาแล้วโดนอย่างนี้น่าน่าจะ น่าจะนอนไปแล้วน่าจะยืนไม่ไหวแต่ว่าไฟล์นี้ร่างกายร่างกายก็ดีกว่าไฟล์ที่แล้วค่อนข้างเยอะครับ
ช่วยเล่าถึงจังหวะหรือช็อตที่เราชนะน็อกหน่อยครับดอกนั้นมันยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็จริงๆแล้วมัน เขาเขาเขาเข้ามาต่อยขวาพอดี พอเขาเขาเวลาเขาต่อยเขาจะโถมตัวเข้ามาแล้วครับแล้วก็ศอกเนี่ยผมซ้อมไว้ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วเพราะว่าดูเทปเขาต่อยว่าเวลาเขาต่อยเนี่ยเขาจะโถมเข้ามาต่อยแล้วก็ เราก้าวไปฟันศอกเนี่ยสวนก็คือ
สองแรงบวกเลย
ทางเดียวกันคือสองแรงบวกอยู่แล้วครับ
อ่ะสองงับอืม
สองแรงบวกเลย
ครับ ครับ
ซึ่งก็ลูดลงไปเลยนอนเลย
ครับตอนแรกสองยกแรกไม่ได้ใช้เลยใช้ทีที่ยกสามนั่นแหละครับพอใช้ปุ๊บผมศอกโดนแล้วผมจังหวะผมล็อกแล้วเขาทิ้งตัวไปแล้วเรารู้ว่าเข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 านอนแล้วครับก็เลยไอ้นี่ไปเพราะผม
นี่ส ศอกแรกด้วยนะเนี่ย
ศอกแรกเลยครับ
นี่
ศอกแรกศอกเดียว
นี่ผมถามหน่อยว่าถ้าอย่างนั้นมันเป็นท่าไม้ตายที่คุณที่คุณเก็บไว้หรือคุณลืมใช้
ลืมใช้
โอเคโอเคใช้
ไม่ใช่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 เก็บไว้ครับลืมใช้ครับ
อ๋อลืมใช้ก็คือทางเสี่ยแขกหรือทีมงานเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเอามาใช้นะ
ครับ ครับเพิ่งจะมาเขามาเตือนยกสามว่าศอกไม่มีเลยเราซ้อมมาตั้งเยอะ
ลงไปนอนแผ่หลาแล้วเขาลงไปนอนแผ่หลาแล้วเป็นไงเรารู้สึกความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง
ครับ ก็ในความรู้สึกผมผมว่ามันโดนเต็มอ่ะพี่แล้วเขาไม่น่าลุก
อ๋อเหรอ
อืม
ครับจังหวะที่ว่าศอกโดนปุ๊บผมศอกเสร็จแล้วผมไปล็อกล็อกเขาไว้จังหวะผมล็อกเขาไว้อะเขาทิ้งตัวลงไปนอน
อืม
อืม
ผมคิดว่าเขาไม่น่าลุกครับทีนั้น
อืม
อ๋อเหรอ
ครับเพราะมันโดนโดนแรงครับพี่สองแรงบวกเข้ามา
อ่า
ครับ
ซึ่งมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่เรา เราตั้งเป้าไว้เป็นไงครับ
ครับ ดีใจมากครับดีใจครับ
จากนี้ไปเราพูดบนเวที เราอยากจะได้
อยาก
แชมป์
ก็จริงๆแล้วไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะแต่ว่าที่ตั้งเป้าไว้คือ จะตั้งใจแล้วก็อยากได้สัญญาวันใหญ่ครับแล้วก็
อืม
อยากจะถึงชิงแชมป์เลยเพราะว่า
อืม
กลับมารอบนี้ก็ตั้งใจเพื่อที่จะมาต่อยรายการวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วรุ่นพิกัดที่เล็งไว้นี่ของใครครับแชมป์ครับ
อ่าตอนนี้
ใครเป็นแชมป์
พิกัดผมโอ้โห
เท่าไหร่เราเท่าไหร่
ร้อยสามห้ารถถังรถถังซูเปอร์เล็ก
ร้อยสามห้ารถถังเลยนะ ลูกเล็กเลยนะเออ
<laughs> ใช่ครับแต่ว่า
เนี่ย
คือรอย
แต่ความฝันของเราในอนาคต
ความฝันครับความฝันในอนาคตครับตั้งเป้า
ใช่ฝัน
<laughs> เออ
ไว้
ฝันแล้วมันมีสิทธิ์ฝันเอ
จะไปเจอเออ
อฝันได้มีสิทธิ์ฝัน
จะเจอใครก็
ครับ
ก็ก็โอเค
ก็ต้องรอยี่สิบสองนี้ก่อนไงถึงจะรู้ว่าจะได้เจอใคร
เออพอสองช็อตเออ
ว่าแต่ละคนนี่
ไม่คิดว่าวางแผนว่าจะป้องกันสิบครั้งเลย
อ๋อ
<laughs> โอเคอ่ะ
ชกเสร็จปุ๊บเราประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเรามาประเมินไหมว่าเฮ้ยกลับไปค่ายเนี่ยต้องมีอะไรที่มันต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ก็ มีครับพี่อย่างแรกเลยการป้องกันตัว
อือฮึ
การป้องกันตัวก่อนเลยเพราะว่าวันเนี้ย ที่ซ้อมมาที่ซ้อมมาคือ จังหวะที่เราซ้อมเราใส่นวมเล็กนี่แหละซ้อมแต่ว่าพอเทรนเนอร์เขาโต้มาอะไรเงี้ยมันนวมมันใหญ่เป้ามันใหญ่เราบังได้แต่พอขึ้นมาจริงๆมันเจอนวมเล็กเหมือนกันทั้งต่อยแรงต่อยเร็วมัน การป้องกันตัวมันยากยากครับ
งั้นพี่ถามหน่อยไหมถ้างั้นเราไม่เคยต่อยซีออนมาก่อนพอมาต่อยซีออนปุ๊บเนี่ยนอกจากมันป้องกันยากแล้ว มันเหมือนหนักกว่าเดิม damage
น่ากลัวมากครับพี่
อ๋อเหรอ
น่ากลัวครับน่ากลัวมาก
อ่ะสุดท้ายนี้ แฟนเราลูกเรารอเชียร์อยู่อยากจะ
ครับ
มีอะไรฝากหรือพูดถึงแฟนกับลูกเราและก็บรรดากองเชียร์ที่ เขาพร้อมจะเชียร์เราติดตามเรามาตลอดนะครับ
ครับก็ วันนี้ จากนี้ดีกว่าครับจากนี้ไปก็ผมก็จะตั้งใจตั้งใจซ้อมตั้งใจ ทำร่างกายทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นครับแล้วก็ฝากขอบคุณกองเชียร์ครับทุกท่านที่ ตามเชียร์ตามให้กำลังใจกันนะครับทุกช่องทาง ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
ถามนิดนึงครับโบนัสได้เงินโบนัสแล้วเอาไปทำอะไรครับ
ก็ ใช้หนี้ครับใช้หนี้ ครับ
เฮ้ยมีนี่อีกเหรอ
มีพี่มี
โอ้
มีกว่าจะได้โอ้กว่าจะได้ต่อย
ผมผมไม่คิดว่าคุณจะกลับมาแล้วนะผมคิดว่าคุณแบบแบบแบบไร้
น็อกไป
หลายอย่างหลายอย่างพี่หลายอย่างครับหลายอ
ไร้พาแล้วคุณน่าจะ อ่า
น็อกไปแล้ว
ย่าง
อ่ะยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหพี่เจ๋งพี่เจ๋งเนาะ
สุดยอด